โอเค สวัสดีครับผมกลับมากับ Magic Dojo ในรายการ Digimon Gameplay นะฮะ วันนี้เรายังอยู่กันกับ บี ที เป็นเป็นอะไร
สิบอะไร สิบอะไร
สิบสองไงเห็นแบบพี่ยืดตัว
โอเค
บี ที สองนะครับผม Music นะ วันนี้จะมาเล่นเป็น เบลเซมอน X แต่ก็อาจจะแปลกหน่อย เราพยายามเข้าธีมไง มันออก X Antibody มาเราก็เลย นี่ เราเล่นครบสูตร
เฮ้ยเดี๋ยว วางไม่ตรงกันเอาใหม่นี่ไปอยู่ตรงกลาง
อ่ะ พี่ยินเล่นเป็น
ลุกมอน
แน่นอนคู่ปรับตลอดกาล
ฉันจะให้แกดูรูปแกเห็นเบลเซมอนที่โดนแทงอยู่ตรงนั้นไหม
<laughs> อันนี้มันเห็นมีอะไรยิง
เออไม่
<laughs> มันไม่ได้โดนแทง
มันเกือบจะโดนแทงแล้วมันหลบมานิดเดียวจริงๆมันมันคือมันคอขาดไปแล้ว
หลบ หลบไง จริงๆคอขาดไปแล้วใช่ไหม
ติดติดเลทไหมเนี่ย
<laughs> โอเคก็อ่ะเรามาดูระหว่างคู่ปรับของภาค อันนี้ภาคอะไร ภาคแฮมเมอร์ ใช่ป่ะ
อืมใช่
อ่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราไปเลยกันดีกว่า เอ้ยไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย
ไปเลยกันไปไหน
ไปไหนก่อน โอเคหาผู้เริ่มก่อนดีก่อน
ชุบ
ชุบพี่ผู้เริ่มขอคอนตลอดเวลา
เรียกน้องก่อน มองข้างนู้นเลยนี่
<laughs> เนี่ย และคือเอามาอวยตัวเองไง
เรียกเด็กชายกิรุมง
คือเขาเอามาอวยตัวเองไง
ช่วยไม่ได้นะ
โอเค
เมื่อไม่ไม่มีฟิกไม่มี อิมมอนอะ
เดี๋ยวผมไปซื้อมาตั้งร้านละสิบตัว
ซื้อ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 เลยซื้อเมื่อวาน
ว่าไงครับ
ครับ
ยูโอเป็น นี่ อิมมอน
เออ
อิมมอนแลบลิ้น
เออเออ
ตัว เฮ้ย อุ้ย มาวะ อีโวเป็นวิซามอนครับผม จ่ายสองเมมแล้วก็ผ่านเลยครับ
อ่า เข้าเทิร์นจั่วฮะ ฟักไข่
ครับ
วิ
อุ๊ย
อิมมอนพาราเรล
คุณเรียงไว้ไง
อีโวเป็นกิวมอนพาราเรล <laughs> แล้วไงต่อ อ่าอย่างนี้ละกัน ลงกิวมอน
ครับ
นะฮะ เข้าในสนามเปิดสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่อ้าว
<laughs> ทาคาโตะคุงหาย
หยิบ ทาคาโตะหายไปแล้วหยิบกราวมอนหนึ่งใบอ่าตัวที่มีคำว่ากราวมอนอยู่ในชื่อหนึ่งใบขึ้นมือแล้วฮะแล้วก็หยิบทาคาโตะหนึ่งใบซึ่งไม่มา
อืม ครับ อ๋อ แต่หยิบ
หนีไปแล้ว
หยิบกิลมอนไม่ได้ ลืมตัวเอง
ไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอขึ้นมือแล้วผ่านเลยเอาไปหนึ่งเมม
อืม จั่วฮะ หนึ่งเมม เฮ้ย ดันออกไปเลย
แล้วเรื่องไงต่อเนี่ยเธอหน้า
นั่นน่ะสิ
<laughs> เธอหน้าเล่นยังไงต่อดี
อ่ะ ผมอีโววิซามอนครับ เป็นวิซามอน X
อ่า
จั่วครับ ใบนี้จะโวจากวิซามอนจะจ่ายคอศูนย์
ครับ
ใบนี้ครับ เอฟเฟกต์บอกว่า ถ้าโวต่อจากวิซามอนนะครับ ตัวนี้จะได้
อืม
blocker ฮะ ดิจิมอนตัวนี้จะได้ blocker
โอเค
เออ ผมมี blocker หกพันนะ แล้วไงต่อแล้วก็ไปเลยฮะเป็นบราวมอนครับผมจั่วครับบราวมอนตอนนี้ไม่มีอะไรแต่ว่าด้วยความสามารถของบิซามอนมันจะเป็น
อ๋อ บาเอา
บาเอาก็ได้มันจะเป็น blocker
บาเอามอน
เจ็ดพัน
ผ่านยัง
ผ่านแล้วครับ
เข้า turn จั่ว
เมมผ่านไปแล้วก็ต้องผ่านสิ
อื มยังไงดีนะ
ยังไงดีนะยังไงดีนะ
ยังไงดีนะนี่ไงคิวมอนทำตัวเป็นประโยชน์ตีสีเขียว
อ้าวผมบล็อก
ตาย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 ไปเลย
ลืมไงเนี่ยลืมลืม
ไม่ลืม
อ๋ออยากให้มันตายเหรอ
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ
ไหนไหนขอดูหน่อยสิ
คำนวณยังไงคำนวณอะไร ไปเลยกิวมอง
ครับ
เปิดสี่ใบ
หา
ทาคาโตะทั้งหมดขึ้นมือ
คือทำไมเด็กคิวมอนหาแต่ทากาโตะ
ก็หาเทมเมอร์ผิดตรงไหนอ่ะ
อ่ะโอเคโอเค
นี่ล่ะสอง
นี่ไง ทั้งหมดเลยเหรอ
สามสี่เจอคนเดียวอ่ะเศร้า
อืม ใบเดียวพอ
ผ่านแล้ว
อ่ะผ่านแล้วผมอันแท็บครับ จัวคุณให้ผมหนึ่งเมมอีกแล้วอะ ไก่
เป็นคนใจร้าย
มาก หลายใจ อ่ะ
โลภไงเราอ่ะ
โยเป็นอิมมอนฮะ
โอเค
จั่ว ใบนี้
อืม
ถ้าสั่งตี โม่สามใบ
อืม
ตายไหมวะ สามใบสี่ใบห้าใบอุ้ยได้แค่ห้าใบอ่ะหกใบ
อุ้ย ชอบจังเลยอ่ะมีคนช่วยโม่
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ต้องทำเอง
อ่ะเอาอันนี้สั่งตีครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ครับผม
อ่า อ่า
เอาวิซามอน X ก่อนครับวิซามอน X บอกว่าเมื่อสั่งตีจะโม่สองใบ
อ่าโม่เลย one
หนึ่ง
two
สองครับไม่มีอะไรแล้วก็เอาลงไปก่อน
อ่า
ไข่ครับเมื่อสั่งตีโม่หนึ่งใบ
ครับ
ไม่มีอะไร
อ่า
แล้วก็บราวอะไรนะ
บาเอามอน
บะบาวไม่มี
บาเอา
อ่าบาวอ่านั่นแหละโม่สามใบครับเมื่อสั่งตี
ครับ
หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเออ ใบนี้ครับเมื่อโดนโม่ครับจะทำการขุดอิมมอนมีไหมวะ ไม่ไม่ได้อันนี้ขุดนี้ไม่ได้เพราะอันนี้ติด X
เศร้าเนาะชีวิตอะ
ไม่เป็นไร เจ็ดพัน Security Attack ครับ
คิดว่ารอดไหม ไม่รอดหรอก
ไม่รอดก็ตาย เอ้ยผมรอดเห็นไหม
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ขอบคุณนะ
ผม ไปต่อ แบบอย่าหยุดยั้ง
ไปไหน
เบลเซมอนอันนี้ตัว อี เอ็กซ์
จ้ะ
สามครับจั่วก่อนเบลเซมอนบอกว่าเมื่อ อี โว ลงมาหรือเมื่อสั่งโจมตีนะครับทำการโม่สองใบ
จ้ะ
หนึ่ง
เศร้า
ไม่มีให้ขุดไม่เป็นไร
เศร้าเนาะชีวิตอะ
แต่เขาจะทำการยิงเลเวลสาม หนึ่งใบครับผมแล้วก็บวกหนึ่งเวลต่อสิบใบ
ตายไปเลยตูม ตายไปเลยตูม
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าออกจากบ้านไม่ได้ก้าวขาผิดหรือเปล่าหรือยังไง
ผ่าน
ไม่แต่ถามว่าเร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 าเล่นได้ไหมเราก็ยัง เราก็ยังคิดอยู่ว่าเราเล่นได้หรือเปล่า พลัง
หมื่นหนึ่งครับ
โอ้ยกระจอกมาก <laughs> อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวสาวกสาวกเบลนี่เตรียมเตรียมด่าแล้วนะ
จริง หน้าแบบหน้าเขม็งหน้าเขม็ง
เข้าเทิร์นจั่ว สาวกเบลนี่คือแบบคิ้วขมวดแล้วนะขึ้นหน้าก่อน ระเบิดเมมบูทที่น้องมิวตีให้มาเมื่อกี้ฮะ
ครับผม
สามลงทาคาโตะ
มาทาคาโตะคุณ
จากนั้นความสามารถกิลมอนครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นเลเวลหกขึ้นไปเขาจะว้าเป็นดุกมอนได้
แปลงร่าง มา
โดยจ่ายสี่
มา
ตึง
จัว
จัวแล้วก็ทาคาโตะฮะเมื่อตระกูลตระกูลเนี้ย
อืม
อีโวเข้ามาในสนามเขาจะมีชินเงคิ
ครับ
ตีคนนี้
หมื่นสอง
ความสามารถคนนี้เมื่อโจมตี
อืม
ระเบิด หกพัน แต่ถ้าระเบิดไม่ได้ยิงหนึ่งสีเขียวแทน
อ่ะยิงก่อนปิ้วอุ้ย
อ่า bye bye
ว้าว
ความสามารถไข่ฮะเมื่อตระกูลนี้ตีจั่วหนึ่งใบ
ครับ
อ่ะหมื่นสอง
ตาย ไม่มีอะไร
อ่า ความสามารถกิลมอนฮะดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายจั่วหนึ่งใบ
ครับ
ทาคาโตะครับดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายแถบบวกหนึ่งเมม
ครับ
ผ่านแล้ว
แต่มันจะตายไหมตอนวาร์ปไม่เกี่ยว
เป็นไรตายไม่เกี่ยวไม่ตาย
โอ้ผมต้องฆ่ามันเองเหรอ
ใช่แล้วหาทางเอานะ
โอ้สบาย
เฮ้ย
โอ้สบาย
เฮ้ย
มืออย่างนี้เอาอะไรไปชนะ
<laughs> สิ้นหวังสิสิ้นหวังไปเรื่อยๆ
เอ้ยเอาจริงมือผมก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> สิ้นหวังไปเรื่อยๆนะ
ตีสีเขียว
สีเขียวเช็คโม่ป่ะคุณมีโม่ก่อนเออเออเออ
เออโม่หนึ่งใบลืมลืมลืม โม่ได้ใบนี้
อะไร สีเขียวเช็ค
ครับ
ขอบคุณครับ เนี่ยบอกแล้วเมื่อเช้าก้าวเท้าผิดออกจากบ้าน
ไอเราอะนะ
อะไร เฮ้ย
ผ่านแหละ เออ
เข้า turn ก่อนลุก
เราต้องสู้
เข้า turn ลุก จั่วหนึ่งใบ ฟักไข่ฮะ
ครับ
จากนั้นศูนย์
อืม
อีโวเป็นกิลมอนจั่วหนึ่งใบ
กิลโลมง
กิลมอน แอนเดน อุ้ย
โอ้ยคุณจบแล้วเหรอ
อุ้ยมีคนไม่ตายอ่ะ หลุมกี่ใบถามก่อน
มีสิบหกใบ
สิบหกเองเหรอ
ใช่
โหเศร้าอ่ะ
เราเล่น X อันติไงเราไม่โม่เยอะ
โอเคโอเคโอเค แปลงร่าง
คุณคิมสันโหมดเหรอ
ไปเลยครับดุกมอน
คุณเรียงมือแล้วจริง
คริมสันโหมด
อ่ะ
โวเข้ามา
ครับ
ทำลายตัวที่ บี พี น้อยสุดทุกตัวฝ่ายตรงข้าม
มีตัวเดียว
ตายไปตายเดี๋ยวนี้ เห็นคนตายฮะกิลมอนจั่วหนึ่งใบ
ครับ
เห็นคนตายฮะทาคาโตะแท็บบวกสองเมม
ครับ
แล้วก็ชินเกคิ ใส่ไข่ก่อนจั่ว
อืม
ดุกมอนคริมสันครับเมื่อตีเขาจะยิงหนึ่งสีเขียวและบวกหนึ่งสีเขียวตามจำนวนหลุมสิบใบของฝ่ายตรงข้าม
อืม สองสีเขียว
อ่าก็ยิงสอง อ่าแล้วตี Security check
เฮ้ย ทำไมไม่เป็น option ใบนั้น
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
จัวเทพ option ไล่เจ็ด
เฮ้อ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 
นี่ก็จัวอะไรเนี่ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แล้วคุณก็หนีไปเป็นเวลเจ็ด
เฮ้อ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 ไม่อยู่ให้ยิงหรอกนะ
ยูวัน
จ้ะ
วิซามอน
จ้ะ
จัวเทพมึงไปไหนวะ
เทพเทพหรือยังเทพลงโทษ
ไม่เทพ
ยังไงสิ
อันนี้ทำตึ๊ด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 อ๋อมันจะทำการโม่เราก็ต้องไปเสี่ยงดวงโม่นะ
อ่า
อ่ะ สามครับตัวนี้ติด X ครับแต่ว่าใบนี้บอกว่าเมื่อ อีโว ลงมาจะทำการหยิบ X โคไตหนึ่งใบจากในหลุมได้
ครับ
ไม่มีครับแล้วก็ถ้าโวลงมาในไส้ไม่มี
น่า
X อ่าไม่มี X โคไตหรือไม่มี บะบะบะ
บาว
บลาบาวมอน
เออเออ
มันจะทำการโม่สามใบแทน
อ๋อ
ไม่ดีเลย ไม่ดีอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ผ่านเดิน
อ้าว
<laughs> ไม่
โดนเพลงต้องมาแล้วตอนเนี้ย
โม่อะไรไม่ได้เลย
เพลงต้องมาแล้วตอนเนี้ยน่า คิมสันตีครับสีเขียวตัวหนึ่งก่อน
มันเอฟเฟกต์เหมือนเดิมเอาไม่มีแล้ว
มีมีเมื่อตี
ยิงยิงทุกครั้งที่ตี
ยิงหนึ่งบวกหนึ่งตามหลุมสิบ อ่ะแล้วเข้าหัวไปเลยแป้ง
ตายก็ได้
ขอบคุณสำหรับการช่วยโม่ในครั้งนี้ครับเกมเราง่ายขึ้นเยอะเลย
คือ อะไรคือเขาได้ทาคาโตะแต่เราไม่ได้อะไรจากในสีเขียวเลย เกมสองด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทาง Magic Dojo จะมาแนะนำวิธีการซื้อ product ต่างๆ รวมถึง single card ผ่านช่องทางที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดภายใน สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ขั้นแรกเปิดไปที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เมจิกโดโจช็อป ดอท เทพช็อป ดอท คอม สอง ล็อกอินหรือสมัครด้วยช่องทางที่ท่านสะดวกได้เลยครับ สาม เลือก Product หรือ Single Card ที่ต้องการ จากนั้นกดใส่ตะกร้าได้เลย สี่ กดสั่งซื้อสินค้า จากนั้นก็กรอกรายละเอียดของท่าน และจ่ายเงิน อัปโหลดหลักฐานเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพียงเท่านี้เมื่อทางทีมงานของเราได้รับข้อมูลของท่านมา ก็จะนำสินค้ามาแพ็คและจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทันทีครับ
โอเคเกมสองเมื่อกี้ผมเริ่มกลับมาแล้วเอาไปเลยเอา
ยังไม่เข็ด มีคนยังไม่เข็ด
เราไม่เคยเข็ด
มีคนยังไม่เข็ดฟักไข่ครับ
ครับ
ถึงก่อนฮิลมง โจหนึ่งใบ
ของแพงว่ะ
เออ
คุณเล่นของหรูอ่ะ
ใช่ดิ
ขอสักสิบแปด
สิบแปดอะไร สิบแปดร้อนสิบแปดหนาว อะไรอ่ะ สาม
อีกแล้วคุณหาของอีกแล้ว
ใช่ ไปหาเพื่อนมา เปิดสี่ หนึ่ง สอง อะไรสามเดี๋ยว สักตัวน่ะ
กิมมอนไปอีกตัว
อ่าโอเคโอเคได้ได้
เอออยากได้อยากได้ได้โอเค
ได้ได้เมกาโล เมกาโล โอ้โห เมื่อกี้อ้อนวอน อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จั่วครับ
ว่าขอใครก็ได้สักหนึ่งคน
มาใครก่อน เออผมลงนี่บูวอย
อุ้ย
เมื่อกี้บาบาไม่เคยเล่นสามใบ
ไม่เคยเล่นอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอ้าวยังได้อยู่
เกือบซึมเหมือนกันแหละ
บอกว่าหยิบ X โคไตกับ ดิจิมอนที่ติด X Antibody หนึ่งใบขึ้นมือ
จ้ะ แล้วไง แล้วไงต่อไป
นั่นดิผมก็คิดอยู่
แล้วยังไงต่อไป
อุ้ยเขามีอ่ะ
มีอะไร
เฮ้ย
อะไร
กลัวจัง
กลัวอะไร
ไม่โวไข่กันแล้วลงเลย
เฮ้ย
ต้นอ่าอิมอนฮะอิมอนบอกว่าลงมาเปิดสี
อื่ม
ใบ
อืม
สี่หรือสามวะสี่ใบจากนั้นหยิบเบ
โอ้โอ้เดี๋ยวดีดีเยี่ยมพูด
หยิบเบลเซมอนกับน้องไอกับมาโกโตะครับผมหยิบเบลเซมอนใบอื่นกับใต้กอง
โอเค โอเค เข้า turn
ครับ
นะครับ จั่ว จั่วหนึ่งใบ จากนั้น
ฉันน่ะ
ไปกิวมอนทำตัวเป็นประโยชน์
Security Check ครับ เจอ X อติ X โกไตบอกว่า บวกหนึ่ง M ใช่ไหมเอาขึ้นมือ <laughs> ไม่เคยเล่น ม่วงไม่เคยเล่น X เต็มๆขนาดนี้อันนี้ผมลองจัดตามธีมไปเฉย
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็โดนตัดเมม อะไรวันนี้ ก็ได้ โตกิวมอนเป็นกราวมอน โจหนึ่งใบ
คุณก็กักอยู่ดีอ่ะ จัว ต้องจั่วเทพแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย
ถมหลุมให้หน่อยดิ
ไม่
ถมหลุมให้หน่อย
อย่าไปยุ่ง
ไม่ถมหลุมเล่นไม่ได้อะเด็กนั้นน่ะ เอ้ย เอ้ย
นี่
อ่ะ
อีมอน X ครับ
ครับ
จั่วหนึ่งโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกินเกินโกงโกง
เฮ้ย
จั่วหนึ่งครับใบนี้บอกว่า เมื่ออีโวลงมาหรือว่าเมื่อลงสดนะครับให้ทำการทิ้ง option บนมือได้หนึ่งใบแล้วก็หยิบ หยิบเขาเรียกว่าอะไร demon เนาะ พวกผู้ผีปีศาจอะ
พูดผีปีศาจ เออ ก็นั่นแหละ เผา เผา เผาผี
เผ่าเผ่าผี
เผาผีเผาปีศาจ
<laughs> ผมทิ้งใบนี้
จ้ะ
แต่ไม่มีอะไรให้หยิบ อ่าจากนั้นแท็บครูบอยครับครูบอยบอกว่าเมื่ออ่าอีโวดิจิมอนที่มีเลเวลเท่ากัน
อืม
ทำการบวกหนึ่งเมมแล้วก็จั่วอีกหนึ่งใบ
ครับ ครับ
เอ้ยเอ็กซ์ที่วันนี้เขาเป็นอย่างนี้นี่เองมันเลยโปรอ่ะ โวครับโวนี่ใครจั่ว
เขาเล่นกันมาเป็นชาติแล้ว
เอาก็มันไม่มีอ่ะก็อยากเล่นบ้าง
เพิ่งจะเคยเล่นไง
ก็อยากเล่นบ้างอ่ะ
<laughs> ยังไงต่อ
อีโวเป็นอ่าวิซามอน X ครับจั่วใบนี้บอกว่าถ้าในไส้ไม่มีวิซามอนครับมันจะเป็นผลในการโม่สองใบแทน
อ่า อืม เฮ้ย เฮ้ย ดีดี ทำดีทำดี
โม่หนึ่ง
ทำดี
โม่สอง
ทำดี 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 ทำดี
ผมไม่ชอบน้องกิลิมงเลยอ่ะ
ไม่อ่ะ
ผมสั่งตีน้องกิวมงฮะแล้วก็มีเทคของอีมอน X ครับเมื่อสั่งตีโม่อีกสองใบ
ครับ ทำดี ทำดี
เอ้ย
โอ้ย
ทำไมตอนเล่นนอกรอบมันโม่ดีวะ
แต่เขาเกน้องอ่ะ น้องระเบิด น้องตุย ถอนหายใจเพื่อ
กักเมมไม่ได้
ไม่ต้องกัก ให้มาเลยเต็มๆ ขอเต็มๆ ขอเยอะๆ
อุ้ยกักเมมไม่ได้จริงอันเนี้ย
ขอ
ขออนุญาตนับหลุมก่อน
บึ้มบึ้ม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่า นี่คือนับเผื่อตายไปแล้ว
เผื่อตายไปแล้ว
เผื่อตายแล้ว
อุ้ยไม่พออ่ะ งุย จริงปะเนี่ย
จริง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
เก้า
เผื่อตายแล้ว
ไม่พอ ไม่เป็นไร เรา
เราอะไร ยังไงทำไมที่ไหนเมื่อไหร่
มุ้ยตายว่ะซ่อมให้
เฮ้ย
<laughs> จั่วครับไปนี้บอกว่า
โมต่อปะ
อ่า เมื่อโวลงมาหยิบเอ็กโคไตหนึ่งใบขึ้นมือฮะ
เฮ้ยทำไมเขาเก่งยังไง
จากนั้นถ้าในไส้ไม่มีตัวที่ติดชื่อ บาบานบาวมอน
เรียกไปเถอะ
เออ
<laughs> อยากจะเรียกอะไรก็เรียกไป
นั่นแหละ มันจะทำการโม่สามใบแทน
เด็กชายผู้มีปัญหากับการออกเสียงตลอดเวลา
นี่ไง นี่ไง
อุ้ย
อ่ะ ใบนี้ก่อนโดนโม่บวกหนึ่งเมม
นั่งดูแล้วอ่ะนั่งนั่งดูแล้ว
ใบนี้ครับ โดนโม่จะทำการโม่เพิ่มอีกสามใบ
นั่งดูแล้ว
นี่ไง
อืม
นี่ไง
ชนะไหม
<laughs> อ่ะ แล้วก็สองใบนี้ครับ เมื่อโดนโม่บวกอีกหนึ่งเมมมีสองใบบวกสองเมม
เออชนะไหมแฮก แฮกเทิร์นด้วยเออชนะไหม
เฮ้ย มันโคตรเทเลวิชัน
เราไม่ได้ยินคำนี้มานานมาก
<laughs> แล้วคือมันก็กักเมมไม่ได้ อยากได้แค่เนี้ย มันมันไม่ทำเอฟเฟกต์ได้ไหม
ไม่ได้ ส่งมาเยอะๆ
อื
ส่งมาเยอะๆ
ม บางทีอะนะ มันก็ดีเกิน
ส่งมาเยอะๆส่งมาเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดเพลงแล้วนะตืดตืด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถูกเพลงปะวะผู้ชมทางบ้านฮะถูกเพลงปะวะ
มีอยู่สิบใบ
สิบแล้วเหรอ
สิบละ
เยี่ยม
<laughs> นี่ก็ได้
อุ้ย อาโมอีกอาโมอีก
ขอ ขอแบบ ขอ ขอได้เมมคืนสักใบนะ อันนี้โวมากูจั่วก่อน
ครับผม
เมื่อ อ่า อีโวมาโม่สองใบ
ครับ
บวกเมม บวกเมม ผ่านเลยไม่มีอะไรแล้ว
เข้าเทิร์น
ครับ งานเข้า ตุยแน่
เดี๋ยวก่อน ก่อนจะงานเข้าอะ จัวเทพเทพลงโทษกู
ไม่มีเวลห้าอย่างนั้นเหรอ
เทพลงโทษแล้ว
เอาละน้องกิวมอนต้องลงมาหาของแล้วจังหวะเนี้ย
เทพลงโทษแล้วอะ สามก่อนคิดอะไรไม่ออก อาคาโตะ ไม่ออกด้วยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตุย จากนั้น
นั้น แฟร์ฟอร์ส
ไฟยาโบ
โอเค
ทำลายตัวพลังไม่เกิน สามพัน นะฮะแต่ถ้าทำลายไม่ได้ได้จั่วสองใบแทน
โอเคโอ้ใจสองตัวสองยังเก่ง เอาสิ
โหดปะล่ะ
เอาสิ
จั่วเทพ จั่วเทพสิ ผ่าน ไหน เฮลโลเธอไปไหนกันหมดเหรอ
It's my time
พวกเธอไปไหนกันหมดคิดว่ารอดไหมตีมาเนี่ย
เฮ้ย อืม อืม คิดก่อน
หน้าหมันไส้เหลือเกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะโม่หกใบ
ครับ ฮะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่เออได้แค่สิบแปด
ฮะฮะฮะอะไรนะ โม่หกใบเลยเหรอ
สิบเก้าถ้าตายเป็นยี่สิบ
โอ้
มันจะตายให้กูไหมวะ ตีเลยครับ Security ไม่มีอะไรเลยสั่งตีโม่หนึ่งก่อน
ครับ ครับ
เฮ้ยจะ บวกหนึ่งเมม <laughs> ไปนี้ว่าโดนโม่บวกหนึ่งเมม
ชนะปะ ชนะเลยปะ
เออ ตายครับ อันเนี้ย ถึงได้ อ่ะ ผมเอา นี่ก่อน X โคไอครับ
เฮ้ย
ยัดน้องเบลเซมอน จากนั้นผมเอาเบลเซบูมอนสั่งโจมตีครับผมเทคครับผมทำเทคของอีมอน
ครับ
X ก่อนครับอีมอน X บอกว่าทำการเมื่อเมื่อตีทำการโม่สองใบ
อืม อืม
บวกหนึ่งเมมครับ
เฮ้ย
<laughs> ใบนี้โดนโม่บวกหนึ่งเมมฮะ
<laughs> อะไรเนี่ย
แล้วก็วิซามอน X ครับโม่อีกสองใบ
อ่าบวกอีกสิบวกไปเลยเมมมาบวกเยอะ
ไม่มีแล้ว แล้วก็อ่าตัวเบลเองโม่อีกสองใบ
ๆอืม
ครับ อ่าไม่มีอะไรแล้ว และก็
อ๋อเขาแปลงร่างได้
X ครับผม
ครับ
แปลงร่างฮะ
ครับ
เป็นเบลเซบูมอน
ครับ
X Antibody ครับใบนี้
ครับ
Evo ต่อจากเบลเซมอนจะจ่ายหนึ่ง
อืม
จากนั้นจั่วหนึ่งก่อน แล้วก็ Analog Boy
อืม
แท็บบวกคืนหนึ่งเมม
เด็กชายอ่ะอนาล็อกบอยเหรอ
ไม่ใช่ Analog คูบอยคูบอย เดี๋ยวเอารูป Analog มาใส่ <laughs> แล้วก็จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ
เด็กชายชานม
จากนั้นเทคครับผมบอกว่าเมื่อ Evo ลงมาจะทำการยิง Security ของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบต่อสิบใบในหลุมผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้หนึ่งสีเขียว
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้สองสีเขียว จะยิงสอง Security ก่อน ทากาโตะออกไปซะ
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
และก็จะทำการ Direct Attack ครับ แต่ว่า
Direct Attack เลยเหรอ
อ่าใบนี้
ทำไมชื่อมันยิ่งใหญ่
บราวมอนบอกว่าถ้าหัวเป็นเบลเซบูมอนจะบวก สองพัน แล้วก็อิมมอนจะบวกอีก
ครับ
สามพัน
เป็นหมื่นห้า
เป็น หมื่นห้าพัน ไม่เป็น หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดแล้ว <laughs> ทำไมมัน
เบลเซมอนตีหมื่นเจ็ด
ทำไมมันทำไมมันยิ่งใหญ่จังอะมันบวกสองพันบวก
นี่ไงบวก สามพัน
สามอ๋อบวกห้าตอนนั้นบวกห้าแปลหมื่นเจ็ด
เบลเซมอน หมื่นเจ็ด
กี่แดม
แดมแดมเดียวมันไม่มี มันไม่มีคีย์มันไม่มีคีย์มันแดมเดียว โอ้ยแล้วกูจะตีไปเยอะทำไมวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วทุกๆอย่างก็อยู่กันในนั้น <laughs> หาแทบตาย
แต่ถ้าน้องตัวนี้มีเทคเมื่อตายด้วยนะ เออถ้าน้องตายผมจะขุดอิมมอนหนึ่งตัว
อะไรใช่ใช่ อ๋อ
แบบนึงนะผมจะเด็กเอาตายก่อนหรือเปล่า
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีม่วง
ต้องให้ไปแค่หนึ่ง
ตืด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 
ต้องให้ไปแค่หนึ่ง
ขอเยอะๆเยอะกว่านั้น
ไม่ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ครูบอยฮะ เปิดสามใบนี่เฮ้ย มีสามอนเอก ไม่อยากได้ อยากให้มันอยู่ในเด็กเฮ้ย
ขึ้นมือขึ้นมือไปขึ้นมือไปได้ละ
ผมลืมอ่ะ ใบเนี้ย
อ่า
มันจะเป็นต้องเอากลับใต้กองไหมขออนุญาตถามก่อน
จำเป็นต้องเอากลับใต้กองไหมไม่จ้ะมันใช้ความสามารถ
เมย์เหรอ
อ่ามันบอกว่าความสามารถของมันคืออยู่ในหลุม
และถ้าแปลงเป็นนี่
ถ้าเรามีเบลเซบูมอน X Antibody อยู่ในสนามอ่าเมื่ออีโวเข้ามา
ครับ ครับ
สามารถเอาการ์ดใบนี้กลับไปใต้กองแล้วค่อยระเบิดใช่ใช่มันเป็นการจ่ายคอร์สฮะ
ใช้คำว่าสามารถอ๋อ
นี่นี่ดิจิมอนหนึ่งศูนย์หนึ่งกับเด็กชายมิวสิก
อ่ะ ถูกต้อง เอาไปหนึ่งเมมฮะผ่านแล้ว
ขอจั่วเทพ
อีกแล้วคุณยังไม่เจอเวลห้า จั่วมาขนาดนี้ไม่มีเวลห้าเล่นอีกเหรอครับ
<laughs> จั่วอย่างยิ่งใหญ่
เอาคิมสันไป
โดนแน่
มา
โดนอะไร
ดู
<laughs> โดนแน่โดน
มา
โดนอะไร โดนอะไร โดนอะไรเหรอ ไม่ เรายังมีโอกาสโจอีกหนึ่งครั้ง
โอ้ อ๋อมันชิงเกคีได้นี่หว่า
เรายังมีโอกาสโจอีกหนึ่งครั้ง แปลงร่าง เมกะโล ไอเด็กนี่ มันลงมาเมื่อไหร่ <laughs> ช่างมัน
อ่ะ
แย่แล้ว เขาเอ่อเมื่อโวฮะ
จัว
จั่วหนึ่งใบ
ครับ
จากนั้น เนี่ย แล้วทุกคนก็เพิ่งจะมากันตอนนี้
<laughs>
เมื่อโวฮะระเบิด
ครับ สี่พัน
ตัวที่พลังไม่เกิน สี่พันหนึ่งตัว ตายไป
อ่ะตายตายอ่ะ
อ่ะ เห็นคนตายนะครับ บวกหนึ่งเมมแถบทากาโตะบวกอีกหนึ่งเมมยัง
ครับ ครับ
ฉันยังแฮกเทิร์นได้อยู่
อ่ะมา
แล้วก็เห็นคนตายจั่วหนึ่งใบด้วย
อ่ะ
นี่ไง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กันตรงนี้ จากนั้นฮะ แปลงร่าง เป็น ดุกมอน
อันนี้มันตัว starter โอ้ไม่ใช่บี ทีสอง
ตัวอุ้ยคุณ
ตัวเก่า
นี่มัน บรรพบุรุษดุกมอนเลยนะ <laughs> แกดูถูกมันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้ดูถูกจำไม่ได้ไงมันเก่าเกิน
<laughs> อ่ะ อีโวเข้ามาครับ ทาคาโตะฮะ ให้ชินเกคิ
ครับ
ก็เลยตีซีเคียวเลยแล้วกัน
ตีนี่
ตีซีเคียวเลยตีตอนนั้นตอนนั้นน่ะ ตีซีเคียว
พลัง หมื่นสองเอง
หมื่นหนึ่ง มันเกิดเร็ว
โอเค
มันเป็นรุ่นแรก
อ่ะ
บรรพบุรุษของมัน เทคกิกิมอนครับเมื่อตระกูลเนี้ยเขาสั่งตีจนหนึ่งใบ
ครับ โอเค
ปึ๊บ แล้วก็เทคลุกมอนฮะ
ครับ
เมื่อตีจะยิงหนึ่งสีเขียวตามจำนวนหลุมสิบใบไปตรงข้าม
ยี่สิบสอง
เออ ยิงสอง บายบาย บายบาย อ่ะ แล้วก็ security check ฮะ ใบที่สาม
เช็คครับ ใบนี้ฮะบอกว่าเปิดเจอจากสีเขียวผมจะเอาขึ้นมือ แล้วก็ขุดน้อง เอ้ยอยากรู้อะถ้าเป็นใบที่บอกว่าขุดอิมมอนอย่างเงี้ยอันนี้คือติดชื่อเฉยๆหรือผมผมขุด S ได้ไหม
คนนี้บอกว่าขุดม่วงเลเวลสามครับ
อ๋อม่วงเลเวลสามเหรอ เอา
จัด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 เขาไม่อ่านเทค
เอออ่านอ่านไม่ออกครับอ่านไม่ออกไม่ได้เรียนมาฮะ ขุด
ขุดม่วงเลเวลสาม หนึ่งตัว
เฮ้ยขุดไหนก็ได้นี่หว่า
เอ้ย เอ้ย ดูดิ ล่าเริงชนะ
อ่ะขุด
ล่าเริงชนะ
ขุดขุดนี่ก็ได้ขุดนี่ก็ได้เอามาทำเทคหน่อยเอาไม่เอาขี้เกียจเอฟเฟกต์ขี้เกียจตัดต่อ
อ้าว
ขุดนี่กัน
เอ้ย
ขุดตัวเดียวกัน
ล่าเริงชนะ
อ่ะ
ผ่านแล้ว โดนแน่
ตี
เอ้ย ตัวนี้ตีก่อนดิ เอาตัวนี้ตีก่อน
ไม่เอา เอาไว้ปิด คุณกายฟอร์ด <laughs> ผมจะโกรธมาก
ไกอาฟอสเลยเหรอไกอาฟอสเลยเหรอเราเรายังอยู่กับไกอาฟอสอยู่ถูกไหม
ใช่
กี่โมง
อุ๊ยตายแหละ
เฮ้ย
มีอะไรไหมไม่มี
ถ้าถ้าตัวนี้ตายจากสีเขียวระเบิด ดิจิมอนหนึ่งตัวเป็นของข้ามตู้มตายเดี๋ยวนี้ตาย ตาย
ผมต้องไล่เทคไหม
ไม่ต้อง
<laughs> ตีเดียวครับโอเค
โอ้โห
ตุย
ทำไมตีไปแล้วเป็นเป็นไอมอนตัวนี้ โอ้โหแล้ว
แล้วยิงต่อ
อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยชีวิตชีวิตดูไม่ค่อยปลอดภัย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้เช่นี่แอบรู้สึกว่าอยากจะใส่ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Digimon Gameplay คลิปนี้
ครับ เนี่ย รู้สึกไง
รู้สึกดีนะคือ X Antibody เอาจริงมันดูเล่นสนุกนะ
อ่า
แต่มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับเบลหรอกเอาจริงๆแล้ว
ได้ได้เห็นคนนี้ในคลิป <laughs> ไม่ออกมาเลยอ่ะ
นี่ไง
ไม่ออกมาเลยออกมาแต่คนนี้สองคนนี้ออกมา
งั้นพี่ต้องหาเด็กมาทำในเอ็กต้าเพิ่มนะ จะได้โชว์น้อง
ได้ ได้
ก็คือเล่นไกล
เรามีติดค้างเอาไว้ว่าจะแก้แค้น เจ้าใหม่ <laughs>
คือกลายเป็นเล่นแบบแดงล้วนไปแล้วพี่ยินตอนนี้แดงทุกทุกชุด
หรอใช่เออมีแต่แดง
ใช่แดงทุกชุดอืมเล่นแบบสายพระเอกไงนี่ไงพีองพีเอ
เอาสายพระเอกเหรอ
เออสายพี่เอสายพี่เอ
แก่ฉันแก่ขนาดนั้นโอเค นะฮะขอบคุณ ขอบคุณอะไรก่อน
ขอบคุณใครก่อน
ขอบคุณอะไรก่อนขอบคุณคนดูไง
ขอบคุณคนดูอ่า
พูดพูดปิดพูดปิดพูดปิดพูดไปหลายเทปแล้วให้พูดปิดบ้าง
ให้ผมพูดเหรอ
ใช่
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมครับ นี่ Magic Dojo ของเราด้วยนะก็ยังมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม
สับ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 
สับตะไคร้
โอเค
กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพราะว่าเวลาเรามีคลิปใหม่ๆออนไลน์เนี่ยจะได้แจ้งเตือนที่หน้า YouTube ของทุกท่าน
ครับผม
นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้พวกเราผมกับพี่ยีนฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
บายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย